จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอนชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอนชาแนลจ้ะก็มีแนวทางนะจ้ะ หวยหุ้นนิเคอินะจ๊ะ ของตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายเนาะ ให้มาเป็นแนวทางนะจ๊ะ ของวันที่ 21 กรกฎาคมเนาะจ้ะ เฮากะไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะว่าให้ตัวเด่นเน้นตัวใดแน่เนาะจ้ะ จ้ะสำหรับตัวเน้นนะจ๊ะก็คือให้1กับ9จ้ะ สำหรับตัวฟันนะจ๊ะ ก็จะให้ ฟัน1นะจ๊ะฟัน1วิ่งรูดจ้ะก็ให้9กับ1เนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นกันเลยเนาะจ้ะ ทั้งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะ จ้ะสำหรับตัวเน้นก่อนเนาะตัวเน้นเฮาก็ให้01จ้ะ19จ้ะ12 13จ้ะเฮาก็มาเบิ่งสำหรับตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองเฮาก็ให้90 93 92 02จ้ะ แต่สำหรับแนวทางนี่เนาะจ้ะตัวนี้เนาะเฮาก็ให้ไปเป็นแนวทาง ไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่สำหรับหุ้นนะจ๊ะเฮาจะแนะนำตัวนี้เลย ฟันวิ่งรูดนะจ๊ะจะเข้าง่ายกว่าในแต่ละมื้อเนาะจ้ะ เพราะว่าตัวเจาะตัวเน้นก็จะเข้ายากแน่นะจ๊ะเฮาก็เลยจะให้ไปเน้นตัวนี้เนาะ จ้ะ เป็นไดแน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนชาแนลจ้ะ เห็นตัวเน้น ตัวเด่นของเฮาแล้วนะจ๊ะ เป็นตัวเลขแนวทางถืออกถือใจผู้ที่รับชมคลิปบ่น้อจ้ะ เฮาก็เอาไปเป็นแนวทางพิจารณาได้อีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะ ว่าเฮาจะ เอาไปเด่นหนักเบา ตัวใดเนาะ จ้ะท้ายนี้นะจ๊ะ น้องซอนชาแนลเนาะก็ขอขอบคุณ ผู้ที่มารับชมคลิปช่องน้องซอนชาแนลนะจ๊ะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ เฮาก็พบกันใหม่เนาะจ้ะ ในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ช่องน้องซอนชาแนลจ้ะก็ขอขอบคุณ หลายๆจ้าสวัสดีจ้า